รังปลวกขึ้นบนต้นคูณ แม่เจ้าใบต้นคูณก็โอ้ย เกี่ยวกับ ปลวกขึ้นหรือเปล่า ดูนี่ ดูใบเขาเนี่ย แปลกดีจังเลยใบต้นคูณ สวยไปอีกแบบนึง มีต้นเดียวที่เป็นแบบนั้น แล้วก็มีรังปลวกขึ้นอยู่ตรงนี้ ทำรังบนต้นคูณ เอา แล้วมาตีอะไรกล้องเขาใบคูณกันเหลือเกิน เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ